ราคาทองคำในช่วงนี้นะครับมีความผันผวนหรือมีการแกว่งตัวในระดับที่เพิ่มสูงขึ้นมากครับทางนี้เนี่ยมีหลายปัจจัยเลยกลับเข้ามากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำนะครับไม่ว่าจะเป็นรายงานการประชุมของคณะกรรมการ FOMC หรือเราเรียกกันว่า Fed Minute นะครับเมื่อคืนเนี่ยเป็นการเปิดเผยรายงานการประชุมของเฟดประจำเดือนตุลาคมออกมาพบว่าบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดเนี่ยมีการส่งสัญญาณแสดงความวิตกกังวลต่อภาพสถานการณ์เงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูงนะครับทำให้เจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านกังวลว่าการปรับลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐอาจจะเป็นไปอย่างยากลำบากหรือเฟดส่งสัญญาณในลักษณะของการคุมเข้มนโยบายการเงินนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยเป็นภาพตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำเนี่ยมีการพักฐานหรือเป็นการอ่อนตัวลงขณะที่ดอลลาร์สหรัฐมีการขยับหรือมีการแข็งค่าขึ้นสอดคล้องกับ bond yield หรืออัตราผลตอบแทนตัวพันธบัตรรัฐบาลกลางสหรัฐอายุ10ปีที่มีการเด้งกลับขึ้นมาตามกระแสการคาดการณ์ว่าเฟดจะมีการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้นะครับทั้งนี้เนี่ยหลังจากรายงานการประชุมหรือเฟดมินิทถูกเปิดเผยออกมานะครับโปรแกรมเฟดวัตทูครับสะท้อนให้เห็นถึงกระแสการคาดการณ์การปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐลดลงมานะครับเหลือเพียงแค่ 32.8% ว่าเฟดเนี่ยจะมีการปรับลดดอกเบี้ยในระดับ 25 basis point ขณะที่กลุ่มนักลงทุนที่มีการประเมินนะครับว่าเฟดจะมีการตรึงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ที่ระดับ 3.75 ถึง 4% เนี่ยขยับขึ้นมาสูงถึงระดับ 67.2% นะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ตัวทองคำมีการพักฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมาครับอย่างไรก็ตามทองคำยังอ่อนตัวหรือเป็นการย่อตัวลงมาในระดับที่ไม่ได้มากนะครับประกอบกับเมื่อราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมายังคงมีแรงเข้าช้อนซื้อเก็งกำไรสลับกลับเข้ามาครับทางนี้เนี่ยนักลงทุนมีการจับตาดูตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือว่า non farm นะครับที่ถูกเลื่อนออกมา ในช่วงสถานการณ์ government shutdown ครับทั้งนี้เนี่ยหากดูนะครับเราจะพบว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือว่า non farm เนี่ยในช่วง2เดือนก่อนหน้านะครับมีการเปิดเผยออกมาตัวเลขจริงเนี่ยต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ครับแล้วก็เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ระดับเพียงแค่ 22,000 ตำแหน่งเท่านั้นนะครับแม้ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในรอบนี้เนี่ยตลาดจะมีการ forecast หรือคาดการณ์ว่าจะขยับขึ้นมาที่ระดับ 53,000 ตำแหน่งนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า ตลาดเนี่ยมองนะครับว่าตัวเลขแม้ว่าจะเพิ่มขึ้นจากครั้งที่ผ่านมาแต่ก็อาจจะต่ำกว่าระดับแสนตำแหน่งดังนั้นเนี่ยภาพดังกล่าวจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่น่าจะกลับมาเป็นปัจจัยบวกประคองหรือสร้างแรงซื้อกับตัวราคาทองคำเอาไว้นะครับอย่างไรก็ตามครับในกรณีตรงกันข้ามนะครับถ้าตัวเลขออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้เหมือนกับ2เดือนที่ผ่านมานะครับที่ตัวเลขออกมาต่ำคาดนะครับหรือว่าต่ำกว่าระดับ 53,000 ตำแหน่งสถานการณ์ดังกล่าวก็จะเป็นปัจจัยที่กลับเข้ามากระตุ้นแรงซื้อทองคำหรือดันให้ตัวราคาทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีครับภาพตัวเลขตลาดแรงงานเนี่ยถ้าออกมายิ่งแย่หรือตัวเลขยิ่งน้อยนะครับจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้ตลาดมีการมองหรือมีการประเมินนะครับว่าแนวโน้มที่เฟดอาจจะกลับไปปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมประจำเดือนธันวาคมเนี่ยก็อาจจะเพิ่มสูงขึ้นซึ่งจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากระตุ้นหรือหนุนให้ตัวราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย สำนักงานสถิติของกระทรวงแรงงานนะครับมีการออกมาเปิดเผยข้อมูลครับว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในช่วงการเกิดสถานการณ์ government shutdown นะครับก็คือตัวเลขตลาดแรงงานในช่วงเดือนตุลาคมและก็เดือนพฤศจิกายนนะครับที่จริงๆต้องมีการเปิดเผยในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีการรวบข้อมูลดังกล่าวเนี่ยแล้วก็ออกมารายงานครั้งเดียวเลยนะครับตัวเลขชุดดังกล่าวเนี่ย ตลาดกำลังจับตาดูอยู่ครับว่าจะมีการออกมาเปิดเผยหรือรายงานในช่วงต้นเดือนธันวาคมเหมือนกับที่หลายคนมีการคาดการณ์หรือมีการประเมินเอาไว้หรือเปล่านะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วตัวเลขตลาดแรงงานหรือ Non Farm เนี่ยมักจะมีการเปิดเผยในช่วงต้นเดือนของแต่ละเดือนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากสำนักงานสถิติ ของกระทรวงแรงงานสหรัฐมีการออกมาให้ข้อมูลว่าการรวบข้อมูลเนี่ยอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องเลื่อนการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจหรือตัวเลขตลาดแรงงานออกไปเป็นช่วงกลางเดือนธันวาคมนะครับหรือประมาณ16ธันวาคมประเด็นดังกล่าวเนี่ยเลยทำให้ตลาดเฝ้าจับตาครับว่าจะมีการเลื่อนจากตัวเลขตลาดแรงงานจากต้นเดือนไปเป็นกลางเดือนหรือเปล่าซึ่งตรงนี้มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้ามีการรายงานตามรอบปกติก็คือในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนธันวาคมการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเกิดขึ้นในวันที่9แล้วก็วันที่10ธันวาคมดังนั้นเนี่ยเฟดจะเห็นทิศทางตัวเลขตลาดแรงงานอีกครั้งหนึ่งเป็นเงื่อนไขหรือเป็นนกลไกในการพิจารณาทิศทางอัตราดอกเบี้ยในการประชุมประจำวันที่9วันที่10ธันวาคมนะครับแต่ว่าถ้าตัวเลขตลาดแรงงานไม่ได้มีการเปิดเผยในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนธันวาคมแต่ไปเปิดเผยในช่วงกลางเดือนธันวาคมซึ่งหลังจากการประชุมธนาคารกลางสหรัฐไปแล้วนะครับเฟดอาจจะใช้ข้ออ้างดังกล่าวในการ ไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพราะบอกว่าไม่ได้เห็นตัวเลขตลาดแรงงานในช่วงเกิดสถานการณ์ government shutdown นะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยเลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ตลาดเฝ้าจับตาครับว่าตัวเลขตลาดแรงงานที่จะรายงานออกมาในค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไรและตัวเลขตลาดแรงงานในระยะถัดไปเนี่ยจะมีการเปิดเผยในช่วงวันไหนนะครับสัญญาณของทิศทางตลาดแรงงานจะเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่จะส่งผลต่อการคาดการณ์การปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐและก็จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำในระยะถัดๆไปครับ นอกจากนี้นะครับต้องบอกว่าตัวทองคำณปัจจุบันเนี่ยถูกกดดันนะครับจากการเปิดเผยผลประกอบการของ NVIDIA ซึ่งเป็นหุ้นชิปปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะครับพบว่ามีผลประกอบการหรือมีผลกำไรในไตรมาส 3 ที่มีทิศทางสดใสและมี forecast หรือคาดการรายได้ใน quarter 4 ที่มีทิศทางที่ค่อนข้างดีหรือสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าผลประกอบการของหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์หรือหุ้นปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะครับที่อยู่ในระดับสูง ไม่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ government shutdown ครับผลประกอบการที่ดีเนี่ยทำให้ตลาดยังเลือกที่จะยกเม็ดเงินจากทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยไปเก็งกำไรในตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือเข้าไปเก็งกำไรในตลาดหุ้น Wall Street นะครับประกอบกับผลประกอบการที่มีทิศทางสดใสเนี่ยทำให้ตลาดมีการมองหรือมีการประเมินครับว่าอาจจะไม่ได้เกิดฟองสบู่ในหุ้นกลุ่ม AI หรือหุ้นกลุ่มปัญญาประดิษฐ์นะครับสัญญาณดังกล่าวก็เลยทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยถูกลดความน่าสนใจลงครับอย่างไรก็ตามภาพของการลงทุนทองคำตรงนี้เนี่ย ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่อยากจะให้เฝ้าจับตาหรือติดตามนะครับซึ่งสำนักข่าวรอยเตอร์ครับมีการเปิดเผยรายงานว่าสหรัฐเนี่ยกำลังผลักดันทำข้อตกลงยุติสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับโดยประธานาธิบดีทรัมป์มีการยกหูโทรศัพท์ไปเจรจาหรือคุยกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนนะครับว่ายูเครนเนี่ยจะต้องยอมรับร่างเงื่อนไขต่างๆที่สหรัฐมีการร่างขึ้นมาเพื่อที่จะต้องยุติสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนสักทีนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ถูกกดดันนะครับเพราะว่าถ้ามีการเปิดเผยร่างเงื่อนไขออกมาแล้วร่างเงื่อนไขดังกล่าวเนี่ยเริ่มมีความเป็นจริงหรือสามารถทำได้จริงนะครับยูเครนยอมรับกลุ่มนาโต้หรือกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยยอมรับเงื่อนไขต่างๆปัจจัยดังกล่าวเนี่ยอาจจะนำพาไปสู่สันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งจะทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยถูกลดความน่าสนใจลงนะครับเบื้องต้นเนี่ยมีกระแสข่าวลือออกมานะครับว่าจะมีการยกพื้นที่บางส่วนของยูเครนให้ไปเป็นพื้นที่ของรัสเซียครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นประเด็นอ่อนไหวนะครับเพราะว่าถ้ามีการยกพื้นที่ดังกล่าวจริงนาโต้หรือกลุ่มสหภาพยุโรปอาจจะไม่ยอมเพราะว่าเท่ากับ การที่รัสเซียลุกคืบเข้ามาใกล้กับนาโต้หรือใกล้กับกลุ่มสหภาพยุโรปเพิ่มมากขึ้นก็จะเท่ากับเพิ่มความเสี่ยงของกลุ่มนาโต้และก็กลุ่มสหภาพยุโรปครับกระแสข่าวในลักษณะดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นกระแสข่าวที่กลับมากดดันทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องบอกว่าสถานการณ์หรือการลงทุนในลักษณะดังกล่าวหรือภาพของความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์เป็นสิ่งหนึ่งที่ยากต่อการประเมินครับเพราะว่าหน้างานจริงๆเนี่ยหรือในภาพของหน้าสนามรบจริงๆไม่มีใครรู้นะครับว่าสถานการณ์จริงๆเป็นอย่างไรหรือข้อตกลงเนี่ยเป็นการสับขาหลอกหรือเปล่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยเลยทำให้พอราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาก็จะมีนักลงทุนบางกลุ่มที่มองว่าสงครามอาจจะไม่สงบก็จะยังเข้าไปเก็บหรือเข้าไปช้อนซื้อทองคำเมื่อราคาพักฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมาแรงครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น สัญญาณที่สงครามจะยุติหรือสัญญาณของ สงครามที่จะคลี่คลายหรือบรรเทาเบาบางนะครับจะทำให้ทองคำขาดแรงหนุนครับเมื่อราคาทองคำขยับขึ้นอาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมากดดันราคาเพิ่มมากขึ้นนะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำในช่วงนี้อาจจะขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับถ้าเรามาดูภาพการเคลื่อนไหวหรือการแกว่งตัวของตัวราคาทองคำเนี่ยพบว่าทองคำยังมีภาพของการแกว่งในกรอบในช anel ของทิศทาง sideway down นะครับการที่ราคาทองคำ ขยับและปรับตัวขึ้นมายังติดกรอบแนวต้านด้านบน ก็ยังคงทำให้ราคาเนี่ยอาจจะยังคงไม่ผ่านหรืออาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาที่เพิ่มมากขึ้นครับ ดังนั้นในการลงทุนเนี่ยอาจจะรอการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคานะครับแล้วซื้อเล่นสั้นพอราคาเด้งกลับหรือมีการดีดตัวกลับเนี่ยก็อาจจะเป็นการแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับกรอบแนวรับด้านล่าง YLG ประเมินไว้ 4,030 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดที่ทองเคยอ่อนตัวลงมาแล้วเกิดแรงซื้อเด้งกลับนะครับเป็นแนวรับย่อยรับสำคัญ 3,998 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์นี้ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยทองลงมาชน 3998 แล้วเด้งกลับและดีดตัวกลับอีกรอบนึงนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมา 3998 เป็นโลหรือเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วย 3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทองมีการยกโลหรือยกระดับต่ำสุดขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยถ้าราคาลงมาชนโลหรือระดับต่ำสุดก็คือ 3998 แล้วไม่หลุดนะครับซึ่งเป็นโลหรือเป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังมีลุ้นที่จะเห็นทองคำสร้างฐานแล้วก็มีการเด้งกลับหรือดีดตัวกลับได้ค่อนข้างดีครับ YLG จึงแนะนำให้ใช้แนวรับระดับดังกล่าวเป็นจุดเข้าซื้อนะครับคิดเป็นทองไทย 62,000 บาท 61,500 บาทต่อบาททองคำครับอย่างไรก็ตามถ้าการเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับยังไม่ผ่านแนวต้านก็อาจจะแบ่งขายนะครับ 4,134 4,154 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นแนวต้านหรือเป็นกรอบของทิศทาง channel ของ sideway down นะครับไม่ผ่านแบ่งขายก่อนเก็บกำไรเข้ากระเป๋าเอาไว้ก่อนแล้วก็รอดูปัจจัยที่จะกลับเข้ามาชี้นำราคาทองคำในระยะถัดไปนะครับทองไทยเนี่ยประเมินไว้ 63,600 63,950 บาทต่อบาททองครับในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับที่อยากจะให้จับตาหรือติดตามกันนะครับ ในค่ำคืนของวันพฤหัสบดีนี้นะครับนอกจากตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรประจำเดือนกันยายนแล้วจะมีการเปิดเผยตัวเลขรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงอัตราการว่างงานด้วยนะครับซึ่งจะเป็นตัวเลขที่สะท้อนทิศทางตลาดแรงงานในฝั่งสหรัฐที่เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้เนี่ยจะมีการเปิดเผยตัวเลขภาคอสังหาริมทรัพย์อย่างเช่นยอดขายบ้านมือสองประจำเดือนตุลาคมนะครับแล้วก็วันศุกร์ครับก็จะเป็นการเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตและภาคการบริการประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งก็จะสะท้อนภาพในส่วนของภาคการผลิตและก็ภาคการบริการในฝั่งสหรัฐที่มีภาพที่ชัดเจนมากขึ้นครับก็อาจจะใช้ทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงนี้เนี่ยเป็นปัจจัยชี้นำราคาทองคำประกอบกับเป็นปัจจัยชี้นำการคาดการณ์การปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในการประชุมประจำเดือนธันวาคมนะครับอย่างไรก็ตามถ้านักลงทุนอยากจะเช็คราคาทองคำแบบเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอสามารถเช็คราคาซื้อราคาขายทองคำกับ YLG Bullion International ได้นะครับก็ต้องบอกว่าราคาซื้อราคาขายของ YLG Bullion International เนี่ยดีมากๆครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ